นี่เราอยู่ในค่ายทหารนะครับ อ่าค่ายทหารเนี่ยเราจะทะลุไป
อันนี้ทหารอากาศ
ทหารอากาศนะครับเราจะทะลุไปอ่าวมะนาวได้ เดี๋ยวเราจะตรงไปอ่าวมะนาวนู่นนะครับ ในนี้ก็จะมีเอ่อมีบ้านพักสวัสดิการของทหาร นะครับสถานที่สวยมาก
โรงแรม
ครับมีโรงแรมสถานที่พักทหารมีโรงพยาบาล นะครับเดี๋ยวมันทะลุออกไปก็จะเป็นคลองวาน นะครับ แล้วก็เข้ามาชมค่ายทหารก่อนวันนี้เพราะเป็นเส้นทางที่เราจะลุทะลุไปอ่าวมะนาวได้นะครับ
คลองวาน
นะครับ ที่คลองวานนี่ของขึ้นชื่อเขาจะเป็นพวก น่าจะเป็นขนมปังนะฮะขนมปังขนมปังเขาดัง
เค้กคลองวาน
ขนมปังคลองวานเค้กคลองวานเนี่ยเขาดังมาก เค้กมะพร้าวคลองวาน เดี๋ยวเราลองดูว่ามัน เอ่อร้านขนมจีนร้านตะกี้ที่ผมแอดมินพาไปดูเนี่ยร้านนั้นถือว่าเป็นร้านอร่อยของเล็กๆของที่นี่เลย อ่าเขาจะเป็นร้านประจำชุมชน ผมมาทีไรก็ต้องมาแวะทานที่นี่เป็นประจำนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาหรือ อยู่ใกล้ละแวกนี้หรือมาธุระที่ประจวบนี่ก็ แนะนำว่าร้านขนมจีนร้านนี้สุดยอด
เปิดมาเจ็ดสิบ
เปิดมาโอ้โหยี่สิบสิบปีแล้วครับ
ถูก
ตั้งแต่รุ่นแม่แล้วก็ถูกมากฮะ กินสามสี่คนหนึ่งร้อยกว่าบาทเองบุฟเฟ่ นะครับลองดูเดี๋ยวลองแวะมาดู ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินเล็ก สนามบินเล็กนี่มันหมายถึงว่าเครื่องบินส่วนตัวมาลงอะนะ ใครมีเครื่องบินส่วนตัวก็มาเที่ยวได้มา มาลงสนามบินเนี่ยได้ ครับ เนี่ยสนามบินเล็ก เราก็จะทะลุตรงไปเรื่อยๆแล้วมันจะทะลุที่คลองวาน แถวนั้นก็จะเรียกอ่าวมะนาวนะครับ เส้นทางอยู่ในตอนนี้เรียกว่าอยู่ในในค่ายทหาร ถนนที่วิ่งอยู่นี้ก็คือถนนในค่ายทหาร
ทหารอากาศขาดรัก
อ่า เดี๋ยวเราดูกันว่าสวยงามขนาดไหน เข้ามาก็ไม่มีอะไรใครๆก็เข้าได้นะครับ เข้ามามันจะเจอ อ่าด่านทหาร ซึ่งแล้วก็รถกระจกธรรมดาแล้วก็เข้ามาตามปกติ เราก็จะอนุญาต ขออนุญาตเขาผ่านเฉยๆนะครับ มีบรรยากาศในค่ายทหาร สวยมาก ค่ายทหารนี่มีมาตั้งสมัยรัชกาลที่เจ็ด ครับสร้างมาก็มีมาประมาณ ไปใกล้ร้อยปีเหมือนกันนะฮะเจ็ดสิบกว่าปี
มีเขาตะหมองลายด้วย
อาหารขึ้นชื่อที่นี่นะฮะเป็น อาหารทะเลซีฟู้ดก็มีร้านดังๆเยอะ
เขาตะหมอง
อขอแนะนำร้านตะหม่องลายนะครับร้านตะหม่องลายคืออยู่สุดสุดหาดของอสุดเขตของทหาร
เขา
สุดหาดของเขาพอดีฮะ
ตะหมองลาย
อยู่ที่เขาเขาเรียกเขาตรงนั้นเขาเรียกเขาตะหม่องลาย มีอาหารทะเล เป็นอาหารซีฟู้ด ส่วนมากคนที่มาที่นี่เขาจะรู้จักกันนะครับ
มีประวัติ
เราต้องต้องมาทานที่นี่กันแล้วก็
อืม
ไอ้ร้านอาหารร้านนี้มีประวัติคือประวัติของไม่ใช่ประวัติร้านอาหารนะครับประวัติของเขาลูกนี้ที่ตั้งชื่อร้านตะหม่องลายเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มีคนเนี่ย อ่าชื่อตะหม่องลายเนี่ยอยู่ที่นี่ แล้วก็มีประวัติไอ้รายละเอียดลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเชิงลึกเนี่ยผมแอดมินต้องไปหามาอีกทีนะครับ ครับ อันนี้อยู่อยู่ในอ่าวมันอ่าวมะนาวแล้วครับตรงนี้เรียกอ่าวมะนาว
คร่าวๆนะคร่าวๆประวัติคร่าวๆ
นี่นี่อ่าวมะนาวแล้ว อ่าวมะนาวก็จะมีพวก อ่า มีริมทะเลมี มีหาดทรายนะครับ วันธรรมดาก็รถจะน้อยหน่อยถ้าเสาร์อาทิตย์รถก็จะเยอะมากนะครับ
หาดทรายสวย
หาดทรายสวยมากครับ เอ่อเหมาะสำหรับมาเที่ยวพักผ่อนครอบครัว นะครับมีอาหารทะเล มีอาหารซีฟู้ดเยอะนะครับ ถ้าเข้าไม่เสียนะครับถ้าเข้ามาในอ่าวมะนาวเนี่ยไม่เสีย มันผ่านหน้าค่ายทหารเข้ามาเลย ทะลุมานี่เลยทะลุเข้ามาในอ่าวมะนาวนี่ นี่เขาจะเล่นน้ำเล่นอะไรกันเหมือน อ่าคล้ายๆทางสวนสนระยองนู่นนะครับ ทางสวนสนระยองนู่น
น้ำ
ทำเลดีบรรยากาศดี
สวยสวย น้ำสวย
อ่าหาดสวยน้ำสวยครับ
สวย
น้ำเป็นสีครามเลย
สวยไม่สกปรกเลยอ่ะ
นะครับ ครับลองดูบรรยากาศทั่วๆไป ครับ อ่านี่เขาเขียนว่าอ่างมะนาวนะครับ อ่าวมะนาว นะครับ ท่านใดสนใจก็อยู่ในผมก็แอดมินลืมบอกว่าอยู่ในกองบินที่ห้านะครับ ครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับไม่เสียตังค่าผ่านประตูเข้ามาในค่ายทหาร อ่าทหารท่านก็อาจจะถามนิดนึงว่า จะไปไหนครับเราก็บอกว่ามาเที่ยวอ่าวมะนาวนะครับ ก็ขอแนะนำไว้ในคลิปนี้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปที่ไหน ทัวร์ครั้งนี้แอดมินจะไปใต้ อาจะไปแวะจังหวัดไหน ไปทำไปนัดพระที่ไหน หรือจะไปงานประกวดพระตรงไหนแอดมินจะทำ เรื่อง เก็บภาพวันงานประกวดวันนัดพระเครื่อง แต่ละสถานที่มาชมอีกนะครับ มาให้พวกเราได้ดูกันได้ชมกัน ครับ อี พี นี้ก็อย่าลืมนะครับ อยากให้เรา ทำผลงานดีๆก็อย่าลืมติดตามเรานะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ นะครับแอดมินแอดมินก็ ใน อี พี นี้มินก็ขอลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ